สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้กลับมาพอกันกับสาวเว่อร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์เมืองสารคามจ้าวันนี้สาวเว่อร์โอ้วันนี้สีกีตาร์ เอาออกไปสีกีตาร์ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้กลับมาพอกันกับสาวเว่อร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์เมืองสารคามนะคะวันนี้สาวเว่อร์กลับมากับเด็กน้อยจ้ามากับน้องสาวมากับน้องซ้ายจ้าพี่น้องจ้าน้องสาวกับน้องซ้ายอยากมากินปลาหมึกใหญ่จ้ามื้อนี้เขามีปลาหมึกใหญ่ถาดเบิ่มเทิมเลยจ้าพี่น้องจ้าเหลียงอุ้ยหุ้ยจ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้าแซ่บๆเอาลุยเบิ้งนั่งลงแน่ส่งมันอยู่ นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงกินตอนนี้ไงเขาเบิ่ง
มาจ้า อืม อืมเอา
กำลังว่ามันว่าอย่างนอกนี่
กินมาเนี่ยกิน
มันยกใส่ปากไปนี่ใส่ปาก
กิน
โอ้ย
เล็กหน่อยอยากออกคลิปจ้าพี่น้องเอาพาเฮ็ดอ่ะ กิน
ใส่ตาเจ้าของเด้อ
เผ็ดบ้างหามเผ็ดหามให้ กินหนวดไหมจ้ะ มีแขวหยำบ่ มีแขวหยำบ่
จ้าตัวเราเนาะ
อื่นแล้ว <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจ้ะว่า มากินล่อให้อยากน้ำจ้ะล่อให้อยากเรากับพาเด็กหน่อยออกกล่องซื้อจ้ะพี่น้องเขาอยากเห็นเขาเบิ่งคลิปข่อยแล้วเขาว่ามันอีหยังอยู่ในกล่องอะนะเขาอยากเฮ็ดอ่ะกินไปจ้ะ อืมติดตามไปที่ช่อง
เป็นสาวเว่อร์เมืองสารคาม
บอกชัดๆ อยู่ที่ช่อง นางลง
อืมไม่ได้เข้า
เอาเบาโอเคจ้ะพี่น้องจ้าไปต่อกันก่อนจ้ะพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะมักคลิปนี้มักเด็กหน่อยวุ่นวายมักแบบว่าเป็นเอกกันเองในธรรมชาตินี่ทดสอบพาเด็กหน่อยออกกล้องจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากออกนะจ๊ะเนาะ มาพอกันในคลิปใหม่จ้ะท่านผู้ใดมักคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้สาวเว่อร์เมืองสารคามเด้อจ้ะสิได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ See you later bye bye สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ติดตามได้ที่ช่อง
เอ้ยบอกเอง